Red Natural Whitening Phenomenon นวัตกรรมอัจฉริยะเพื่อผิวกระจ่างใส เรียบตึงกระชับ หยุดปัญหาความหมองคล้ำให้ผิวกระจ่างใสขึ้นใน สอง สัปดาห์ และตึงกระชับใน สี่ สัปดาห์ Eye Moisturizer Eye Moisturizer กดเนื้อครีมปริมาณเท่าหนึ่งเมล็ดถั่วเขียว ลงบนปลายนิ้วนาง และทาบริเวณรอบดวงตา ทาวนเบาๆจากหัวตาบนไปยังหางตา และหัวตาล่างไปยังหางตาทั้งสองข้าง ใช้เป็นประจำทุกเช้าหลังฟื้นฟูสภาพผิวด้วย Concentrate Serum